สวัสดีค่ะ อิจิบังนิฮงโกะค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนภาษาญี่ปุ่นโดยเป็นคำศัพท์ง่ายๆ พื้นฐานมากเลย แต่ว่านักเรียนทุกคนมักจะสงสัยว่ามันต่างกันยังไง นั่นก็คือคำว่า ありがとうございます กับ ありがとうございました ข้างหลังมันเปลี่ยนเล็กน้อยใช่ไหม ถ้าเกิดใครเคยเรียนมาแล้วก็จะรู้นะว่า ます เนี่ยคือเป็นรูปของปัจจุบันหรืออนาคตนะ แต่ถ้าเป็นรูป ました เนี่ยจะหมายถึงรูปอดีต อ้าวทีนี้ขอบคุณในอดีต ขอบคุณในปัจจุบัน ขอบคุณในอนาคตนี่มันคือต่างกันยังไง เพราะว่าในภาษาไทยขอบคุณหรือว่า thank you เนี่ยก็คือมีแค่ขอบคุณถูกต้องไหม เราจะช่วงเวลาไหนก็ขอบคุณทั้งนั้นเลย เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาอธิบายสิ่งนี้กันค่ะ อย่างแรกนะคะคือ ありがとうございます นะคะ เติม ます ข้างหลัง อันเนี้ยก็คือเป็นการขอบคุณในสิ่งที่มันเกิดขึ้นณตอนนี้ หรือว่าสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตนั่นเอง ตามเทนส์ของไวยากรณ์เลยเนาะ อย่างเช่นเราแบบบอกเพื่อนว่า เอ้ย เราขอยืมดินสอหน่อยสิ แล้วเพื่อนก็ส่งให้ เราก็ありがとうございます เขายื่นให้นะตอนนั้น เราก็รับมาตอนนั้น แล้วก็ขอบคุณเขาตอนนั้น หรือว่าอย่างเช่น เราจะไปเที่ยวญี่ปุ่นเนาะ แล้วแบบเราก็บอกเขาว่า เอ้ย ช่วยนำเที่ยวเราหน่อยสิ เพื่อนบอกได้สิ เราก็เลยว่าありがとうございます นะ ก็คือ เอ้ย ขอบคุณนะ ขอบคุณในสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตนั่นเอง ส่วน ありがとうございました นะคะ อันนี้เป็นรูป ました เป็นอดีต ถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องขอบคุณเขาในสิ่งที่มันเกิดขึ้นไปแล้ว ยกตัวอย่างง่ายๆนะคะ สมมติว่าเราเนี่ยทำงานที่บริษัทนี้เป็นวันสุดท้ายแล้ว แล้วเราก็แบบว่าจะลาจากเพื่อนร่วมงานแล้ว เราก็เลยแบบบอกว่า これまでありがとうございましたこれまで แปลว่าจนถึงตอนนี้ จนถึงตอนนี้เนี่ยฉันแบบขอบคุณมากเลยนะ ที่แบบว่าเราร่วมงานกันมา เราช่วยกันทำนู่นทำนี่มาจนโปรเจกต์สำเร็จ อันนี้คือขอบคุณในสิ่งที่เป็นอดีตไปแล้วเนาะ เรื่องการทำงานก่อนหน้านี้ ก็จะใช้ ありがとうございました แต่มันก็มีบางกรณีนะคะที่คนญี่ปุ่นบอกว่าใช้ได้ทั้งคู่เลยนะ จะเป็น ありがとうございます หรือ ありがとうございました ก็ได้ แต่คนญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะรู้สึกถึงการขอบคุณคนละเรื่องกันนะในการใช้ ありがとうございます หรือ ございました ยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่น เราลืมกระเป๋าสตางค์ไว้ที่ร้านอาหารละกัน แล้วเสร็จเราก็แบบว่าโทรติดต่อพนักงานที่ร้านเนาะว่าแบบเอ้ยหากระเป๋าเจอไหมคะอย่างเงี้ย จนเขาหาเจอ แล้วเขาก็โทรติดต่อเรามาเนาะ เราก็ไปที่ร้าน ถ้าเกิดใครที่อยากจะใช้ ありがとうございました เนี่ย คนญี่ปุ่นเขาจะแบบรู้สึกว่ามันจะหมายถึงเราอะขอบคุณพนักงานคนนั้นที่ช่วยหาณโมเมนต์ที่เขาหาให้ในอดีต หาให้ในอดีตเราขอบคุณเขาในเรื่องนั้นที่ช่วยหาให้ แต่ว่าถ้าเกิดเราใช้ ありがとうございます มันอาจจะเป็นว่าเราอะขอบคุณเขาในสิ่งที่เขาแบบว่า ติดตามติดต่อเรามามากกว่า แต่เอาจริงๆนะคะ คือการใช้ありがとうございますหรือございましたเนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องกังวลในจุดเล็กๆน้อยๆที่มันละเอียดเวอร์ขนาดนี้ก็ได้เนาะเอาแค่คิดว่าถ้าเกิดใช้ありがとうございますก็คือขอบคุณในตอนเนี้ยแต่ว่าถ้าเกิดเป็นเรื่องที่มันผ่านมาแล้วขอบคุณตอนนั้นมากเลยนะ อย่างเงี้ยมันเป็นรูปอดีตปุ๊บเราก็ありがとうございましたไป ส่วนสถานการณ์อื่นๆอย่างเช่นแบบการหาของเจอแล้วแบบว่าเราไปขอบคุณเขานู่นนี่นั่น คือจะใช้อันไหนก็ได้นะไม่ต้องไปซีเรียสขนาดนั้น ก็หวังว่าวันนี้จะเข้าใจกันมากขึ้นแล้วเนาะแล้วก็ใครที่อยากรู้เกี่ยวกับภาษาญี่ปุ่นอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นคำศัพท์ไวยากรณ์การไปเรียนต่อที่ญี่ปุ่น ก็สามารถกดติดตามกด Subscribe ของช่องอิจิบังได้เลยนะคะ เรายังมีคอนเทนต์ดีๆอีกมากมายเลยค่ะ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของอิจิบังด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย